สวัสดีครับ ผมพี่เฟนเท Lazada ครับ สวัสดีครับ ผมพี่เฟนเท Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่องพี่เฟนเท Lazada นะครับกับผมนะครับ ผมเฟรนนะครับ ผมเป็น Certified Trainer โปรแกรมของ Lazada นะครับ นั่นคือผู้ฝึกสอนที่ทาง Lazada ได้รับรองนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ อาจจะเห็นทาง YouTube นะครับหรือแม้แต่ทาง Facebook นะครับ อันนี้นะครับจะเป็นคลิปที่ลงทั้งทาง YouTube และ Facebook นะครับ วันนี้นะครับผมรบกวนนะฮะฝากกด Subscribe ติดกระดิ่งให้ผมนิดนึงนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการที่จะทำคลิปดีๆนะครับในการสอน Lazada ออกมาให้กับเพื่อนๆนะครับ เรื่องราวของเราในวันนี้นะครับจากที่เห็นจากหน้าจอนะครับ วันนี้เนี่ยผมมาในการอัดหน้าจอจาก OBS นะครับว่าความแตกต่างนะครับในเรื่องของความแตกต่างของ Flexi Combo นะครับแล้วก็ Bundle นะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงได้บ้างนะครับตัว Flexi Combo กับ Bundle นะครับเป็นฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่ทำโปรโมชั่นของร้านค้าเรานะครับซึ่งตัว Bundle นี่ออกมาก่อนนะครับตั้งแต่ช่วงต้นปี 2018 แล้วนะครับส่วน Flexi Combo เนี่ยมาเมื่อ ประมาณ2ปี 2019 นะครับ แต่ทั้ง2แบบนะฮะมันก็มีความแตกต่างกันอยู่นะครับในการให้เราเลือกใช้งานนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าทั้ง2แบบเนี่ยเรามาแตกต่างกันยังไงแล้วจะใช้งานยังไงบ้างนะครับ ไปดูที่ bundle ก่อนนะครับ bundle ที่มาก่อนนะฮะ bundle เนี่ยมี 4 แบบนะครับในการทำโปรโมชั่นของร้านค้าเรานะครับนั่นก็คือแบบจำนวนนะครับแบบ buy one get one free คือซื้อ 1 แถม1นะครับแบบ free gift คือซื้อ 1 ชิ้นแถมของอีก 1 ชิ้นในร้านค้าเรานะครับแบบ combo set นะครับคือลูกค้าเนี่ยต้องสั่งซื้อตามเซตที่เรากำหนดเท่านั้นถึงจะได้ส่วนลดนะครับนี่คือการทำโปรโมชั่นแบบ bundle นะครับคราวนี้นะครับมาดูนะฮะแบบ buy one get one free นะครับคือแบบจำนวนซึ่งเราสามารถตั้งระดับการซื้อนะครับแบบจำนวนเนี่ยนะครับเป็นร้อยละหรือมูลค่าเงินก็ได้นะครับหมายความว่าลดเป็นเปอร์เซ็นต์หรือลดเป็นจำนวนเงินได้เลยนะครับก็จะสามารถตั้งได้ครับเช่นซื้อ2ชิ้นลดกี่เปอร์เซ็นต์3ชิ้นกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะแต่ว่าตั้งเนี่ยสามารถตั้งเฉพาะสินค้าเท่านั้นเองนะครับสินค้าใครสินค้ามันเนาะไม่ได้สามารถตั้งได้ทั้งร้านนะครับถ้าตั้งทั้งร้านนี่ต้องเลือกทุกตัวนะครับค่อยๆเลือกนะครับต่อมานะครับเวลาตั้งเนี่ยนะครับแบบ bundle ก็จะโชว์หน้าที่หน้า Lazada นะครับอันนี้ผมเอามาจากตัว หน้าร้านค้าของ Lazada เลยนะครับที่เราลงไปบนเว็บไซต์นะครับต่อมานะครับแบบ1แถม1เนี่ย1แถม1บอกนิดนึงว่าต้องเป็นสินค้าตัวเดียวกันแถมตัวเดียวกันเท่านั้นนะครับอันเนี้ยนะครับก็จะเป็น1แถม1คือเลือกแค่อย่างเดียวเลยอันนี้ง่ายนะครับต่อมานะครับอันนี้ก็จะเวลาขึ้นที่หน้า Lazada นะครับก็จะขึ้นแบบนี้นะฮะ1แถม1ต่อมานะครับแบบ free gift นะครับแบบ free gift นะครับของ bundle จะต้องเลือกนะครับ1ชิ้นนะครับเป็นสินค้าหลักและตามด้วยอีก1ชิ้นซึ่งเป็นสินค้ารองนะครับนั่นก็คือแบบ Free gift นะครับแบบสินค้าหลักและสินค้ารองซึ่งต้องเป็นสินค้าในร้านค้าของเราเองเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นจะเลือกเนี่ยก็ลองดูให้ดีนะครับเวลาไปอยู่ที่บนหน้า Lazada นะครับก็จะมีขึ้นตรงนี้ฮะฟรีของขวัญเห็นไหมฮะเนี่ยครับมีคำว่าฟรีของขวัญเนาะนะครับแล้วคราวนี้ข้อดีคือลูกค้าจะสามารถกดเข้าไปเลือกดูได้นะครับต่อมานะครับแบบ combo set นะครับซึ่งตัว combo set เนี่ยนะครับก็จะมีแบบนี้นะฮะก็จะมีแบบ ซื้อนะครับสินค้านะครับเราจะต้องตั้งสินค้า main หลักเข้ามา1ชิ้นก่อนคือเป็นสินค้าหลักก่อนนะครับว่าจะไป combo set กับอะไรนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยบอกนิดนึงว่านะครับเราไม่สามารถที่จะ ให้ลูกค้าเนี่ยนะครับซื้อ แบบว่าอะไรก็ได้ในร้านนะครับแบบ bundle นะฮะนะครับ bundle combo set เนี่ยจะต้องตั้งสินค้าหลัก1ชิ้นและตั้งสินค้าที่จะมา combo ด้วยอย่างน้อย1ชิ้นขึ้นไปนะครับแล้วตัวโปรโมชั่นเนี่ยจะไปแสดงให้ตัว main product คือสินค้าหลักเท่านั้นนะครับแต่นอกจากนั้นเนี่ยนะครับเวลามาโชว์จะโชว์แบบนี้ครับเนี่ยฮะจะเป็นชุดข้อเสนอสินค้าสุดคุ้มนะครับก็จะโชว์เฉพาะสินค้าหลักส่วนสินค้าที่มา combo ด้วยเนี่ยจะไม่โชว์ตัวโปรโมชั่นตรงนี้นะครับอ่ะนะฮะอีกอันนึงนะครับตัว bundle นะฮะเวลาตั้งชื่อนะครับผมย้อนกลับมาเรื่องตั้งชื่อนี่แบบนี้นะฮะ นะครับตั้งชื่อแบบนี้นะครับ ตอนนี้ bundle เนี่ยต้องให้ตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษและตัวติดกันเท่านั้นนะครับห้ามใส่ภาษาไทยแล้วห้ามเว้นวรรคนะครับถึงจะตั้งผ่านเนาะอ่ะโอเคนะครับอันนี้คือ bundle นะฮะ ทิปของ bundle นะครับควรจะเลือกสินค้าในหมวดหมู่เดียวกันนะครับเลือกสินค้าที่มีคนเข้าชมนะครับแต่ไม่มียอดซื้อนะครับมีคนเข้าชมไม่เยอะแสดงว่าสินค้าน่าสนใจเรามาทำการนะครับ ให้ bundle นะครับโดยการแบบจัดเป็นจำนวนนะครับมีของแถมในสินค้าตัวเดิมหรือว่าตัวที่สามารถเอามารวมมันได้นะครับเน้นสินค้าด้วยการเพิ่ม traffic นะครับแล้วก็จับคู่สินค้าในชุด combo เนี่ยเพื่อเพิ่มยอดขายนะครับก็คืออาจจะแบบตัวสินค้าหลักเนี่ยนะครับมันเป็นสินค้าที่ขายดีนะครับไอตัวสินค้าที่มาร่วมชุด combo เนี่ยอาจจะเป็นสินค้าที่เป็นลักษณะของ คนเขาดูเยอะแต่ไม่มียอดขายนะครับก็มาพ่วงกันเพื่อเพิ่มโอกาสในการเพิ่มยอดซื้อในตะกร้าสินค้าของลูกค้าด้วยนะครับนะนี่คือ bundle นะครับต่อมามาดู Flexi Combo นะครับ Flexi Combo เนี่ย นะครับจะเป็นฟีเจอร์ใหม่นะครับที่มาใหม่คือใหม่กว่าตัว bundle นะครับตัว Flexi Combo เนี่ยมันจะสามารถทำได้อย่างนี้ครับสามารถตั้งชื่อโปรโมชั่นนะครับยังไงก็ได้นะครับกำหนดช่วงเวลาได้เหมือนกันนะครับแต่มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆคูปองนิดนึงคือสามารถกำหนดได้ว่า combo ชุดนี้นะครับซื้อได้กี่ครั้ง นะครับทั้งร้านค้าไหมนะครับหรือเฉพาะสินค้าที่กำหนดนะครับแล้วก็นะครับสามารถเพิ่มเป็นของแถมเป็นตัวอย่างสินค้าได้ในตัว combo นะครับซึ่งจะต่างจาก bundle ซึ่งมันจะแยกกันไปเลยว่า free gift นะครับ combo set free gift ก็จะอยู่ของมันเองนะครับแบบซื้อแบบตามจำนวนหรือ1แถม1อะไรเงี้ยนะครับแต่ตัว combo เนี่ยมันสามารถใส่เพิ่มเข้าไปได้นะครับคราวนี้ตัว combo นะครับจะสามารถนะครับตั้งโปรโมชั่นได้3ระดับนะครับในการตั้ง1แคมเปญนะครับเช่นเราตั้งเนี่ยนะครับว่าลูกค้าเนี่ยซื้อสินค้าอย่างน้อย2ชิ้นนะครับลดกี่เปอร์เซ็นต์หรือลดเป็นเงินสดนะครับหรือว่าลูกค้าเนี่ยซื้อขั้นต่ำ 1,000 บาทนะครับลดเป็นเปอร์เซ็นต์หรือลดเป็นเงินสด นะครับอันเนี้ย ถ้าใครยังงงนะครับอันนี้ผมมาเปรียบเทียบให้ดูเฉยๆย้อนกลับไปดูนะครับผมมีทำการทำคลิปสอนไว้นะครับเรื่อง Flexi Combo ในช่อง YouTube ของผมนะครับสามารถดูได้เนาะทั้ง Bundle และ Flexi Combo เลยนะครับแต่อาจจะเป็นคลิปที่ทำไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ว่ายังใช้ได้อยู่นะฮะดูได้นะครับสงสัยก็ทักเข้ามาถามกันได้นะครับ ย้อนกลับมานะครับตัว Combo เนี่ย Flexi Combo นะครับมันจะชื่อว่ายิ่งซื้อยิ่งลดนะครับจะสามารถตั้งโปรโมชั่นได้3 tier ถ้าเราตั้ง tier ที่ 1 แล้วนะครับในระดับ1เนี่ยระดับที่ 2 ที่ 3 จะเพิ่มขึ้น 1 ระดับอัตโนมัตินะครับเช่นผมบอกว่านะครับลูกค้าซื้อ 1 ชิ้นก็ลดทันที 5% tier ที่2นะครับจะขึ้นให้เลยว่าซื้อ 2 ชิ้นลด 6% tier ที่ 3 จะเป็น 3 ชิ้นลด 7% คือจะขึ้นเป็นระดับระดับให้นะครับลองไปตั้งเล่นกันดูนะครับคราวนี้อีกอันนึงก็คือนะครับมันจะมีว่าเลือกทางร้านและสินค้าที่กำหนดนะครับถ้าเอาอย่างง่ายสุดเนี่ยทางร้านค้าเราเนี่ยขายเฉพาะหมวด นะครับหมวดนี้หมวดเดียวนะครับหมวดสินค้านี้หมวดเดียวก็คือเลือกมาทางร้านเลยนะครับมันข้อดีมันคือตัว combo Flexi Combo เนี่ยนะครับจะสามารถเลือกเป็นหมวดหมู่ได้ลูกค้าไม่ต้องซื้อแบบเฉพาะสินค้าหลักถึงจะเห็นสินค้ารองเหมือน bundle นะครับแต่เลือกได้อะไรก็ได้ที่เรากำหนดนะครับในชุดเซตของมันเลยนะครับ เนาะอ่ะเดี๋ยวลองไปตั้งกันดูเนาะนะครับต่อมานะครับ combo เนี่ยนะครับสรุปก็คือจะกำหนดว่าเริ่มต้นและสิ้นสุดได้กำหนดจำนวนครั้งโปรโมชั่นในการซื้อได้คล้ายๆกับคูปองนะครับ ไม่จำกัดเฉพาะสินค้าเหมือน bundle นะครับลูกค้าสามารถเลือกตามที่ร้านค้าเลือกไว้ได้นะครับเลือกที่ไหนก็ได้ที่ร้านค้าใส่ไว้ให้นะครับสามารถกำหนดสูงสุดได้3ระดับนะครับนี่คือ Flexi Combo หรือแบบยิ่งซื้อยิ่งลดนะครับคราวนี้ นะครับ มาดูความแตกต่างนะครับตัว Flexi Combo เนี่ยถ้าเกิดใครจะจัดเป็นเซตให้ใช้ Flexi Combo นะครับจัดแพ็คสะดวกกว่า นะครับจัดแพ็คสะดวกกว่านะครับแต่ถ้า อยากให้เป็นแบบยิ่งแบบซื้อตามจำนวน สินค้าตัวเดียวเลือกซื้อเป็นชิ้นหรือแบบมีของแถมเนี่ยผมแนะนำไปใช้แบบ bundle ดีกว่า นะครับนี่คือข้อแตกต่างแล้วก็คำแนะนำ นะครับถ้าสงสัยยังไงฟังไม่เข้าใจนะครับย้อนกลับไปฟังตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็ผมอาจจะพูดไวไปอันนี้ผมต้องขออภัยด้วยนะครับต้องขออภัยด้วยนะถ้าเกิดพูดไวไปแล้วก็วิธีการตั้งค่าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับสามารถที่จะไปดูจากในช่อง YouTube ผมที่ผมทำสอนไว้นะครับก็สรุปอย่างนี้นะครับถ้าจะทำ combo นะครับหลายๆชิ้นให้ลูกค้าซื้อในร้านค้าเนี่ยนะครับใช้แบบ Flexi Combo ดีกว่าแต่ถ้าจะเกิดแบบว่าจะทำโปรโมชั่นนะครับ เป็นแบบซื้อหลายชิ้นแล้วค่อยลดตามจำนวนตามเปอร์เซ็นต์หรือมีของแถมให้ใช้ bundle ดีกว่านะครับก็แยกเป็น2แบบเนาะโอเคนะครับก่อนจะลาจากกันไปนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ ดูคลิปของผมแล้วนะครับคิดว่าได้สาระความรู้อยากจะสนับสนุนทางช่องของผมนะครับซึ่งช่องของผมเนี่ยก็จะมีนะครับให้คลิกลิงก์ด้านล่างนะครับก็คือเป็นการ donate นะครับนั่นก็คือเลี้ยงกาแฟผมนั่นเองนะครับซึ่งการเลี้ยงกาแฟเนี่ยแค่คนละ1แก้วเท่านั้นนะครับหลังจากที่ทุกคนเนี่ยสนับสนุนนะครับในแต่ละเดือนผมจะนำนะครับเงินที่ได้รับการสนับสนุนเนี่ยรวมไว้แล้วก็เอาไปส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งจะเอาไปบริจาคนะครับให้กับหมาแมวจรนะครับซึ่งผมเนี่ยทำการบริจาคเป็นทุกเดือนอยู่แล้วนะครับอันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับเงินที่มีการสนับสนุนจากผมทางผมมาเนี่ยผมไม่ได้เก็บ 100% นะครับผมก็อาจจะไปพัฒนาในส่วนของความรู้ของผมเองนะครับอีกอันนึงก็คือไปบริจาคเนาะอันนี้ก็ต้องก่อนจะลาจากกันไปนะครับก็ต้องขอบคุณมากนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ติดกระดิ่งให้ผมนิดนึงนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับยังไงเนี่ยนะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมพี่เฟรนเท Lazada นะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube พี่เฟรนเท Lazada ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ